หนูปวดหัวแล้วก็ปวดเอวแล้วก็ร้าวลงขาค่ะ
มัน ปวดตั้งแต่เมื่อไหร่
เป็น ได้สักพักหนึ่งแล้วค่ะ
กี่วัน
หลายวันแล้วค่ะตั้งแต่หนูมาที่นี่
ตั้งแต่มานี่เหรอตอนนี้เธอแก้ให้ใคร
ค่ะ หนูแก้กรรมส่งวิญญาณเด็กเรียบร้อยแล้วค่ะแต่ว่าหนูแก้บนบวชบนบวชบนค่ะแก้บน
เด็กไปแล้ว บนบวชตัวไปบนอะไรไว้
ก็เมื่อก่อนหนูเป็นมะเร็ง ในปีมดลูกค่ะ
มะเร็งที่ มดลูก
แล้วหนูก็เอ่ยออกมาว่าวาจาว่าถ้าหนูหายถ้าไม่มีมะเร็งหนูจะบวชให้1
ดูจะบวช
เดือน
1 เดือนแล้วนี่บวชให้เขาอยู่
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอเริ่มที่จะบวชให้เขาปั๊บเลยมีอาการออกเหรอ
มันก็มีตั้งแต่หนูมาแรกๆค่ะ
ก่อนมาแล้ว แล้วนี่มันเป็นหนักหรือเป็นเบาหรือเป็นเท่าเสมอเดิม
ก็เท่าเดิมค่ะ
เท่าเดิมเหรอ พลังมาแล้วเธอ ไปทำอะไรกับ พวกสรรพสัตว์บ้างหรือเปล่า
ไม่
ไม่เคยเหรอ
ค่ะ
เธอมาจากจังหวัดอะไร
จังหวัดอุบลค่ะ
อุบลเหรอมีผีเปล่ามีผีอุบลหรือเปล่า มีผีบรรพบุรุษหรือเปล่า
ไม่ทราบค่ะ
มันมีอะไรผีปอบอ่ะ
หนูไม่รู้ค่ะ
ประเภทแบบว่าทายาทอสูรมีป่ะ ต้นตระกูลก็มีลำกันนะป่ะ
ไม่มีลำค่ะแต่ว่าถ้าเป็นตระกูลของย่าหนูเขาจะเป็น เหมือนเข้าพ่อจ้ำแม่จ้ำอะ
แม่จำพอจำ
ค่ะ
แล้วต้องเตรียมอาหารมาให้เขากินเหรอ
จะเป็นจะบอกว่ายังไงคะ
เป็นพิธี
เป็น
เป็นเจ้าพิธีอะไร
คนในหมู่บ้านนะคะ
ไม่แล้วเวลาเข้าคนนะป่ะ
ไม่เข้าค่ะ
แค่วางของให้เขากิน
ค่ะจะดูแลปู่ที่รักษาลูกหลานในหมู่บ้านค่ะเขาหลายรุ่นแล้วค่ะ
เขาเป็น เหรอ
ค่ะ
ผีบ้านผีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมผีดูแลลูกหลานใช่ไหม
ของ หมู่บ้านค่ะ
ของหมู่บ้านเลยเหรอ
ค่ะ
เคยไหว้เขาบ้างหรือเปล่า
หนูไหว้ค่ะเวลาหนูกลับบ้านหนูก็จะต้องไปไหว้
ต้องไปไหว้เขาเหรอ
ทุกคนต้องไปไหว้ค่ะลูกหลานถือว่าเป็นลูกหลานบริวาร
ถูกคุณใส่บ้างวะ
ไม่รู้ค่ะ
มีอาการอะไรบ้าง
หนูไม่มีค่ะแต่ว่าหนูจะปวดหัวแล้วก็
ปวดหัวเหรอ
ล้าวลงค่ะ
คิดว่าจะมีคนใส่คุณใส่เธอป่ะ
ไม่มีค่ะ
เพราะอะไร ไม่รู้จะใส่เพื่ออะไร
เพราะว่าหนูไม่ได้ไปยุ่งกับใครค่ะ
เธอทำอะไรอาชีพค้าขายป่ะ
เป็นทำงานโรงงานมาตลอดค่ะ
เหรอ ไม่ได้ไปแข่งขันอะไรกับใครเขา
ไม่ค่ะ
เอาบุญ ชาตรงไหน
หนูส่วนใหญ่หนูจะชาตรงขา
ตอนนี้ยังชาอยู่ป่ะ
อันนี้ปวดค่ะหลวงพ่อกดให้นะปวด
ฮะ ปวดเลยเหรอ
ค่ะ
หลวงพ่อยังไม่เคยแทงเธอใช่ไหม
ไม่ค่ะ
งั้นลองยื่นขามาดิ
ยื่นไปทางนี้หรือว่า
ไม่ยื่นมานี้ ชันเข่าอ่ะชันเข่าหันนะ เออ
ใครหลวงพ่อหนูเจ็บ
เจ็บเหรอ
หนูเจ็บค่ะ หนูไม่ได้เจ็บว่าผีเข้าหลวงพ่อ
เจ็บมากเหรอ
ค่ะ
เจ็บแบบทะลุทะลวงเหรอ
หลวงพ่อหนูเจ็บหนูเจ็บหนูเจ็บไม่ได้ผีเข้า
อยู่เฉยๆ
โอ๊ยแม่หนูเจ็บมาก
อยู่เฉยๆเอาขาลง
ขาลงขาลง
อยู่เฉยๆ
ชี้ชี้
โอ้ยแม่หนูเจ็บไหมค่ะไม่ค่ะไม่หนูเจ็บเหรอ
เอาขาลงอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ
แม่นอนจับขา
อยู่เฉยๆ
โอ้ยขอร้องเลยค่ะหนูไม่ได้ผีเข้า
ผีเจ็บหรือเธอเจ็บ
หนูเจ็บค่ะหนูไม่ได้ผีเข้าหนูมีสติค่ะหลวงพ่อ
เจ็บป่ะ
เจ็บไหม
ไม่ค่ะแต่อันนั้นมันหนูทิ่มแทงหนูเจ็บ <laughs> ไม่เจ็บค่ะ
เจ็บป่ะ แล้วที่วางเท่ากันแล้วไม่เจ็บอ่ะ
น่ะ
อันนี้ไม่เจ็บค่ะแต่เหมือนแบบหลวงพ่อทิ่มหนูไปตรง
เขาก็ที่เหมือนกัน
ทิ่ม ทิ่ม
ไม่เหมือน
ทิ่ม
วางเหมือนเดิมวางเหมือนเดิม
กัน
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
แม่ไม่ได้จิ้มลงไป
ทิ่มทะลุขาเหรอ
มันเหมือนมีดทะลุเหรอ
มันเหมือนจิ้มโดนกระดูกค่ะช่วงกระดูก
มันเท่ากันลูกใจเย็นใจเย็น
แม่หนูเจ็บมากเลยนะหนูทนไม่ได้จริงๆหนูมั่นใจว่าหนูไม่มีผี แต่ว่าหนูเจ็บมาก
เธอดูเธอตั้งใจเธอลืมตามาดูเด้ลืมตามาดูเด้
ลืมมาดูที่หลวงพ่อไม่ได้ทิ่มแรงเลยนะ
เนี่ยไม่ได้ทำอะไรวางเฉยๆวางเฉยๆ
วางเฉยๆเนี่ยวางเฉยๆเนี่ยแม่
นี่ค่ะหนูไม่เจ็บค่ะถ้าวางเฉย
เห็นไหม
วางเฉยเจ็บป่ะ
ๆไม่ค่ะ
ไม่เจ็บเหรอ นี่ก็วางเฉยๆเนี่ยวางเฉยๆวางเฉยๆ เจ็บป่ะ
ไม่ค่ะเจ็บไม่มากค่ะ
เจ็บป่ะ
เจ็บค่ะ
อันนี้ก็วางเฉยๆทำไมเจ็บอ่ะ เริ่มเจ็บมากขึ้นหรือเปล่า
ข้างนี้ที่เธอชาไงเนี่ยมันเจ็บ
ค่ะข้างที่หนูชานี่แหละโอ้ยหนูเจ็บมากค่ะหลวงพ่อพ่อ
จะได้
หลวงพ่อวาง
เธอ
หายจะ
เฉยๆเนี่ย
ลืมตาดูดิหลวงพ่อทำอะไรอ่ะ
วางเฉยๆเนี่ยไม่ได้กดเลยเนี่ย
ลืมดูที่หลวงพ่อไม่ได้ วางไว้เฉยๆ
วางเฉยๆ
ลืมตาดูดิ
ใจเย็นๆ
หลวงพ่อวางไว้เฉย
วางเฉยๆวางเฉย
อย่าใจเย็นตัว
ๆข้างนี้มันชาไงมันมีอะไรอยู่
เจ็บมากป่ะ
เจ็บมาก
หายแน่ใช่ไหม
<laughs> หลวงพ่อเอาออกเลยค่ะหนูขอร้อง
ใจเย็นนะ
หนูเจ็บ
แป๊บนึงแป๊บนึงก็เสร็จแล้ว
แป๊บหนึ่ง
ผีมันอยู่ในตัวเธอไง
แป๊บนึง จะได้หายจะได้หายจะได้
ผีมันอยู่ในนี้ลูกเดี๋ยวมันก็หาย
ผีมันเป็นหนึ่งเดียวกับเธอแล้ว
หาย ใจเย็นใจเย็น
วิญญาณเอ้ยออกไปจากร่างเขาได้แล้วไปอยู่ในร่างเขาทำไมเอาบุญเอากุศลไปออกไปตามนี้เอาบุญหลวงพ่อไปด้วย ให้หายเจ็บหายปวดหายทุกข์หายทรมาน โล่งโปร่งเบา ออกจากร่างนี้ไปได้แล้วแต่พรุ่งนี้เขา ใส่บาตรถวายอาหารให้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่บาตรนะ
ตักบาตรแล้วคิดถึงผีที่อยู่ในร่างเรา
พุทธังหายเจ็บธัมมังหายเจ็บสังฆังหายเจ็บ
หนูเจ็บโอ้
วางเฉยๆวางเฉยๆวางเฉย
วางเฉยๆลูกใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆมีสติใจเย็นๆ
เบายัง
พ่อยังชั่วแล้วค่ะ
วางเท่าเดิม ใส่บาตรให้เขา
นะโอเคใจเย็น
ยังชาอยู่ป่ะ
ไม่
ชาอยู่เปล่าใจเย็น
ไม่ชาแล้ว
ไม่แล้ว
มันปวดแล้วมันชาหรือไง
มันจะปวดค่ะแล้วพอมันปวดมากๆมันก็ชา
แล้วตอนนี้ยังปวดอยู่ป่ะ
ตรงนี้
ไม่ มันจะปวดตรง
ตรงนี้
ยืนได้ยืนได้ยืนได้ปวดหรือเปล่า
เอว
เดิน
ๆเด้อ
ชาอยู่ไหมปวดอยู่ไหม
มันจะขัดอยู่ตรงสะโพกนี่ค่ะค่ะ
ตอนนี้ยังขัดอยู่ป่ะ เอามาเนี่ยใกล้ๆยืนยืนยืนไว้ยืนไว้
ยืน
จับไว้นะ
แป๊บนึงลูกแป๊บนึง จะได้หายจะได้หายใจเย็นๆ
โอเค เป็นไงบ้าง
ชาป่ะ
ไม่ชาแล้วค่ะแต่ว่าอยู่บนหัวหนูค่ะเวลาหนูชอบปวดหนูชอบปวดหัวค่ะ
อะไรนะ
ชอบปวดหัว
หลวงพ่อ
คนอีสานน่ะหลวงพ่อ เวลาคลอดลูกเขาจะมีตาปู่ประจำหมู่บ้านทุกหมู่บ้านแล้วก็เวลาคลอดลูกก็ต้องเอาไปฝาก
เหรอ เหรอ
ถ้าไม่เอาไปฝากก็ เด็กจะร้องทั้งคืนเลย
เหรอ
เอาดอกไม้ขึ้นไปขึ้นหิ้งแล้วก็ฝากลูก
อันนี้ไปผักไว้ป่ะ
หนูและแม่เป็นเชื้อเพิ่น
เป็นเชื้อเนี่ยเป็นเชื้อ
มีเชื้อเหรอ
ค่ะ
เป็นไงเป็นทายาทเหรอ
ไม่รู้เขาทำเป็นยังไงหนูก็ไม่เข้าใจเขาตั้งเป็นตาปู่เขาเรียกว่าตาปู่ ตั้งไว้กลางหมู่บ้านแล้วก็ถ้าใครคลอดลูกก็ต้องเอาลูกอะไปถวาย
ไม่ถวายเหรอ
ไปถวาย
ไปมอบตัวให้เขาเหรอ
เอาไปมอบว่าฝาก
ไม่ออกไม่ออก
เอามือออกลูก
ไม่ค่ะหนูกลัวไปโดนจุดอ่อน
ไม่โดนไม่โดน
อ๋อไม่ต้อง
ไม่โดน
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่
กลัวโดนจุดอ่อน
ไม่ต้องเกรงไม่ต้องเกรงคอจับคอไว้
ไม่ต้อง
วางเฉย
เอ้ยโอ้ยหลวงพ่อ
เป็นเฉยๆอย่า
หลวงพ่อไม่ทำไม่หรอก
ไม่หนูเจ็บนะ
ใจเย็น
เป็นไงบ้าง
โล่งไหม
ๆเดี๋ยวมันเก่ง
<laughs>
ไม่ให้หนูบ่ได้บัง
กินไปครึ่งขวดแล้วกินไปครึ่งขวด
เออ
สาธุ
แล้วกินเยอะๆเลย ครึ่งขวดเลย
เขายังชั่วยังดีขึ้นยัง
หลวงพ่อพิเศษเนาะ
เขาบอกหลวงพ่อวิเศษ <laughs> หลวงพ่อ
ว่ามา
หลวงพ่อวิเศษ
วิเศษ <laughs> ดีขึ้นแล้วใช่ไหม
แม่เอาไม้ออกมา
เอาป้ายมาด้วย
เอาไม้ด้วย
เอาไหมเอาไหม
เอาไม้ออกมาด้วยลูก ให้ป้าปัก
ว่ามา นี่แหละ
หลวงพ่อขอหนูขอยาหอมด้วยค่ะ
ขอยาหอมนะครับหลวงพ่อ
เอาไป มีปัญหาเลยลูก
ที่ไปชื่อ
เข้า
เจ็บหัวเข่าครับ